อีน่ามันหูจักมันติดแหละ
สุขสบายดีเอฟ
แม่บ่ว่า
ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาส้มช่องสาวแพง
อีน่าติดติดแล้วลวกขึ้นติดเรื่อยๆก็ได้บ่
เป็นยังไง
ตะเวนมาสอบแล้วนี่
คลิปนี้นำเสนอเรื่องกินอีกแล้วพี่น้อง
ติดเรื่อยๆก็ได้บ่
กินอยู่แล้ว
แม่ เขาติดปาก
บ่แล้วเดี๋ยวว่าติดเถื่อเดียวแล้ว
อีละ
เอาออกมันบ่
อีละ
เดือนหนึ่งยังบ่เห็นตะเวน
ติด
อีลานี่มาเล่นน้ำเอื้อยประจำใดอีลานี่ เล่นน้ำเอื้อยเนตรเอื้อน้ำสบายดีทุกค
กินข้าวแล้ว
มาพี่น้องกินข้าวเด้อกินส้มเด้อ
น
เออ
อ่ามา
สบายดีค่ะ
สบายดี
เอา
จัดอีแล้วค่ะ
กินสมน้ำกันเด้อ
จัดอีกแล้ว
มักม่วงป่า
กินมะม่วงกินมะม่วงป่า
จัดอีกแล้วจัดอีกแล้ว
ป่าบ่ติ่งจะบ่คือเห็ดกระดอกกระเดี่ยแท้น่ะ
สดเลย
อื
โอ้ผัวเมียเพิ่นให้กินก็กินคือกัน
ม บ่แม่นมันสิเบิดโตกแล้วบ่เฮ้ยนี่
เออ
ติดใจแล้วบัดนี้
เออ
สุดท้ายเด้อถ้าสิกินแล้วก็ไปเด้อ
อ
หาย
ชั่วคัน
ืม
วัดซะ
พอยย่อเห็นจมเห็นจมมาจากกินมักมองแล้วไปเอาหมองจะเอามาจากทางไหน
จุโจะ อัน
มาผัดมาพ่อกระโพดกระโพผู้ผ้าเขา
ยังกระเป๋านะ เออ
เอาไปขึ้นเอาที่ลำหน่อยได้ว่าสัน
เน็ตกับหน้าคนละอัน
อื มกาฟิว แซ่บบ่ลูก
สบายดีไหม
แซ่บบ่ลูก
สบายดีไหม
ไปไปดึงมามึงล่ะ
เออดีกว่าอ้องอ้องนะบ่ได้พอปี
แซ่บบ่กาฟิว
ยกมือสบายดีได้ไหม
เด้อนะ
คันข้าวแกงกับบรู้นั่นเด้
โอ
มัน้มองป่า
ย
แล้วแล้วเอาเรื่องเป็นตะกินนะไม่ได้เรื่องหรอก
ข้าวแกง เศร้าแซ่บเลย
อืม ดีนั่นแหละ
สบายดีงามไม่รู้ล่ะ
เดี๋ยวมองบ้านเฮาต่ออีก
ลูกพิว
ลูกพิว
ว่า
ลูกพิวเอ้ย
ลูกพิวเอ้ยสบายดีเนี่ยก็ลูก
สบายดีได้ไหม
แม่แม่
แล้วโลด
อืมขอบใจละลาย
โอ้ยกินสมน้ำกันเด้อพี่น้องน้องน้ำน้องเนตรนี่ที่หนึ่งและเรื่องสม
แล้วนะพญาเราต้อง
เอากินโซ่มึงดู
ว้าโถ
กินโซ่มึงดูเนตรน้ำ
กินโชว์
โซได้ตักคำ
โชว์โชว์ปลาลุงดู
เอาเอิ้นเอิ้นป้าลุงกินน้ำหน่อยลูก
กินหมัก
กินสมเด้อป้าลุง
ได้หมู่
กินสมเด้อป้าลุงเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ป้าลุง
แซ่บแซ่บ
แช่บแช่บ
อ่ะงัดให้เบิ่งแน่
งัดงัด
มองยัง
แน่ๆกระเป๋าใส่เหรียญกระเป๋าใส่เงินแน่นอน
ยังแต่แว่นบ่ยังยัง
เออเอางัดงัดงัดให้ปลาลุงเบิ่ง
เจ็ดน้อยยัง
น้ำลายแตกเด้เนตรน้ำ
เอ้ย
อืม
กินแต่แต่ได้กินคือบ่ชมนี่ได้อีหลัง
เอาเนตรเนตร
บ่มีคนใจฮ้อน
เอามารุ่นนี่
อ้าวผัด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 ให้กินให้ป้าลุงเบิ่งผัดรอแท้ถอยแหละพี่น้อง
เด้กินแหละกินแหละ
ผัดบ่ได้ถ่ายกล้องเพราะว่างับใส่งับใส่ผู้ลาตาตี
อายเฮ้ย
โพดโพ
อายป้าลุง
ผู้ใดตัวไหน
น้ำมันพี่น้อง
ชื่อน้ำมันเนี่ยพี่น้องไอ้แม่เอาให้พ่อใหญ่ เจ้านะเขาไปน้ำมันให้พ่อใหญ่
กินสมเด้อพ่อใหญ่
มามาไอ้ที่มา
เอา
เบิ่งสิงัดเบิ่งน้ำอดบ่ได้นี่
มาละบ่าวมา
หืม
ไปไว้
เบิ่งปลาเมาของงัดเบิ่งพี่น้อง
บ่ตี
โอ้ยเจ้าก็เป็นนางของเลย
โอ้ยข่อยมันบ่แม่นคน
เอา ต้องแบบนี้
น่าเห็นบอก
ซุ่มสี่ห้า
นี่
เอาได้เหี่ยว
ไปลงวัดแล้วที่ทำเลย
มันมีกระชุมชีชุมหมาโอ้ยเศร้าเศร้าได้เศร้าเศร้า
เดี๋ยว
อืม
เศร้ากันจิลงวัดจะชุด
ข่อยว่ามัน
บ่ลาน
พ่อค้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวไม่ได้ว่าไปแม่ก็เป็น
นายพอลงไป
คนเฮา
อืม
ร่วมในบ้านนี้ช่วยแหละ มามาลงโคงเคงมั่งแล้วโอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาเที่ยวมันหาย
แม่ที่ออกนอกกองไผ่อยู่ได้เดือนนี้
เออเยี่ยมก็ไปแล้ว
เจ้าจะออกไปยังอ่ะ
หัวอันกำได้เป็นหนักเลย
นักแล้วอย่าอกกินไป
หัก มาเขาถอดออกซี่
สูบน้ำเมือง ไปชักน้ำเมือง
อันนั้นนะซักยาออกซินนะได้นางละเป็น
อ้าวเขา
เป็นเลือดเป็นน้ำ
เลย
ใช่ว่าเอาขึ้นแขวงเหรอ
ขึ้น เออเอาขึ้นแขวงหักเอาลงมาแล้วนะ
เอาบ่ได้
ไผไผ
อืมพี่น้องเลย
ลูกเคยสะสมนั่นเด้
ข่อยข่อยกายบ่ได้เลยข่อยอยาก
พอบีบเว่าอันวาง
อืม
นักเลยได้เอื้อยค่ะ
สีสดได้พี่น้องสีสดได้นี่
ก็จะออกไปคุณได้ก่อน
หาบ่รถนะไอ้หนู
สมเจ้า จะพูดที่พอ
คันบ่เห็นก็หมายถึงว่าไม่มี
หน่อยนี่แหละจังหน่อยแล้วก็สิออกไป
งัดให้เบิ่งในเจ๊หลัง
หืม
งัดให้เบิ่ง
อาล่าล่าไปเนาะ
ไป มีแต่สีนั่นแหละแน่น่ะใต้นะมันก็มีหลายสีอยู่
อืม
ซักแบบมันก็สิบ่แข็งแรงปะหายได้หันเด้แล้วไปซักเข็มที่สามตัวนี้
ซะ สู้จะมักสีแดงค่ะ
เขียนหนังสือเขียนงามอยู่พอ
เอาลัง
ว่าก็ว่า
หรือว่าเป็นอะไรแหละ
เป็นยันพญาตินั่นแหละอ้าว
กับพญานำมาแล้ว
หัวใจหัวใจหิวไปซักมันก็ว้าวนอกเลยที่
แน่เลย
อืมไม่แต่แข็งแรงคือเบาติ่งก็ยัง
อืมผักอะไร
ยังอันนั้นย่อนได้เจ็บปวดเบาติ่งก็ยัง
รวย
สองคำสามคำเลยพี่น้อง
บ่อยากไหว
ขันรอบหน้านะยัน
เรื่องนั้นนอก แน่นอนแท้
ถ้าผู้บ่เป็นหยังก็บ่เป็น
สุดยอด
แม่
แล้ว
มันก็พอ
คือคอยนี่ซื้อๆอยู่สามเข็ม
หมอแม่เนี่ย บอก
บ่สองเข็มนี่เมื่อยได้ผู้ขาซักมานอน
หมอแม่อยู่ได้แม่อยู่บ่ หมอโบ้
เออหมอโบใครแน่
ถามเก่าคนนั้นอยู่
ไปสิพญานำมาแล้ว
เฮ้ยงัดมือโต
อืม
พี่ผักแก
งัดบ่พี่น้อง
งัดคักเลย
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ มันนักกูงัดตั้งงัดเด้คันเจ้ตู้เย็นเฮ็ดน่ะ
ทั้งหมดทั้งหมด
น่ะ
อืมยังเมิดฮะ
งัดก็งัดอันบักม่วงเลยจะไปงัดคล้องกับเพิ่น
<laughs>
อื
ภาพจากอันสะท้อนกับแสงเด้อพี่น้องเด้อ
ม
สุดท้ายแล้วหมูป่าเลย
สุดยอดเลย
คักคัก
ไม่ของพ่อก็เก็บแล้ว
เออเอาสุดท้าย
มันหอมกว่าหมักม่วงอันนั้นเนาะ
เลย
มักม่วงป่าพี่น้อง
บอกว่าเดี๋ยวเก็บมองมองบ้านเขาเลยก่อน
หอมคักเลย
พอกันยังที่ปวดปวดหมองซักนี่
เออมันไงเข้าใจอยู่
เฮาแม่
ปวดลอยเนี่ย
มาโทษ มาโทษเฮาแม่ว่าซั่น
ปลาถูอีนางได้เข็มที่สี่เลย กระดากกระดอแท้
เขาซักแล้ว
บ่นางซาพี่ลึกแท้คือจากลายแท้
รออยู่เฮ้ย
ฮะ
มันยังเถ่าอยู่
นางแม่เราว่าสิเอา
เฒ่าหั่นแหละ
เถ่าแล้วเฮ้ย
ของเมาก็เฒ่าแล้วเฮ้ยสร้างเป็น
เกิดมันโดนเนาะ เกิดมันโดนแล้วเถ่าเอาสบายดีพี่น้อง ยังบ่เลิกยาสูบอยู่
อ้าวสบายดีงามๆโพน
เอา สบายดีเลย ยังได้สิเลิกยาสูบ
เมาอีกแล้วพี่น้องเอาขนาดเมื่อวานบักดีๆ มื้อเช้านี่บักดีๆหนึ่งลงใส่บาตรแต่งโตบักงามๆเช้านี่ฮะ
มาแล้วมาแล้วแม่ไปแล้วบ่ทันเกินกำหนด
ผัดเพนมาเพราะว่าเมาอีกแล้ว
พระเจ้าว่าหาเดือนพุ่น
เออ คนศาสนานี่เฮ้ย
บ่ได้
สลายสนางใจเหลือเกินนะ
อันน่ะ นะ ที่โนพามที่โนพามได้ของ
พี่ภาพแจ้งแจ้งงาม
เออ
แม่ สอง
มีคนมาบัดเชิญนะนะสลายสนามีคนมันมีบัดเชิญเลย
สองเข็มน่ะ
จากเฮือนตู้เย็นมากกับมามาต่อเฮือนจานขีดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาส้มต่อกันเลยสองครอบครัว
โอ้ยเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หันใจ
ป้าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาบ้านนี้ก็ มาออกแผนการอีกเลย
โอ้ยสบายดี
ป้าย
สบายดีสิบคนคนเนาะ
ป้ายพ่อแม่พี่น้อง อ่า
น้องแพรว่า
ต่อกิจการคือเก่า
แต่ว่าสบายดีก่อน
สบายดีป่ะลุง
เอ่ออาซออาแพอาซ่อน
สบายดีป่ะลุง
เอ่อมอนาเด
นี่แหละนะเปนี่
เออ
อานั่นอานี่ว่าอานั่นอานี่ซ้ำ พี่น้องเผาเราเทิงนั่นน่ะ
อืมบ่ได้ขึ้นโคขึ้นขนง
สบายดีแม่ผู้ผู้เฒ่า
อืม
เรียบร้อย
สบายดีแล้ว
ผู้เฒ่าแห่งไหวแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมแห่งไหวแล้ว
แม่นความ
แห่งไว้นอกเขา
แห่งหูจักแหละ
แม่ <laughs>
อืมแต่เพิ่นก็ยังหูจักคือ
แม่นความ เอามาเบิ่งทั้งพี่ เพิ่นสิเฮ็ดป้าย ป้ายก็สิโอ้
เอามาจะได้ฉีดยาวัคซีนแล้ว
สลักอย่างดี ยัง
ก่อนไปฉีดนะเขาเกือบตาย จนไปหาหมอ มายังมันก็คืนบ่ได้นอนเบิดคืน
ไปแต่เพิ่นบ่ให้ไป
หึ
มายังคืนน่ะบ่ได้นอนเบิดคืน
เป็นจั่งใด
อันคิดว่ากระดูกนะมันมีถูกซี่นี่เจ็บบ่ทุกซี่เหลือแต่แขวบ่เจ็บกระดูกนะ เจ็บปัด บอลบอลเฮาล้มนะเฮาล้มมันอันนี้เฮาไปถือกันกับไอ้อันนะ ถือกันกับบันไดน่ะ เจ็บประมาณสามสองเท่า
เป่าติ่งยังบ่ลุกบ่อยากขึ้น
เจ็บหยัดเข้าไปในเจ็บหยัดเข้าไปในโอ้ยว่ะ
เช้าแล้วสาเดียวนี่ เจ็บจักมือ
หืม มือปลาย
อืมเจ็บมือกลัวกลัว
เออเมื่อไปนั่นแหละไปอันหนังน้ำเจ้าอยู่นั่นแหละก็จะบ่ไหวแล้วจะมาน่ะ
อืม
คิดว่าบ่ไหวแห้งแล้ว กันอยู่ไปก็พอดีโลดนะครับว่ะ มาแล้วก็พอดีข้างโลดบาด
คอยห้ากะสีสองเข็ม
สองเข็ม
ยังบ่ทัน
แอนตาซิลิก้าสุดท้ายนี่
คอยคอยสีดเอ็กตาแล้วสองเข็ม เข็มที่สามยังเนาะ
วิตานอันนะ
บ่คันถือคิวคอยแม่น้องอาเต้หักสิโทรมา คือสิบ่ทันฮอดคิวดอก มันก็ต้องผ่าน
โอ
จัก้เดือนบุจังสิได้ซักอีก
ย
มาก่อน ต้องมาเห็ด สองเงาแบบนี้
ได้มาใหม่เห็ดมาใหม่ไปขายเลยได้ปลาเมาไปขายไอ้ไลฟ์บอร์ดอะไปขายอยู่นี่นี่บัน
หืม
ไปขายตลาดไอ้อันนี้ ไปขายตลาด บ้าน หน้าพ่องติ้ว
มื้อเช้า
มื้อเช้า
จะขายดีบ่
มานอยู่ ได้ปลาโลหนึ่ง
อืม ฮะ
มันอยู่
เด็กขายโลเดียว
โดยขายปลาโลหนึ่งมันอยู่
ขายปลาโลเดียว
โพดแล้วได้คะแนน
มันอยู่มันอยู่
บ่ได้ฮอดอีหยังเนาะ
อืม
หาน้ำมันรถมันบ่ได้
อีหยังคือโพดโพดแท้คนเบิดบ้านน่ะซื้อโลเดียว
เออ
เออ
ไอ้ยังวะ
แบบนี้ก็มี
ใจเขาเจ้า
โอ้ย
ข้าเจ้า
โลละโล
เจ้ามักกินผัก
มากินผัก
โอ้
หลาย
มากินผัก
โดย
เอาผักไปขายตีซะนะ
ถ้าผักไปขายเนี่ยก็ยันยันยันลุบอยู่เฮาเนี่ย
ยันสู้เขาเจ้าบ่ได้อีก
เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าซื้อน้ำพี่น้องเนาะ
โอ้
เป็นคนกันเองนะ
โอ้โอ้พี่น้องเลย อันคนบ้านเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าอุดหนุนบ้านตัวเอง
เออบุตนอนบ้านตัวเอง
ไม่กันหูเนี่ยนะเขาก็บ่ไปลงแล้วบัดนี้หยุด
อ่า ก็มีอยู่บ่อื่นก็เฮาก็ไปขายพวกอัน
อืม
หมูบอบก็พอขายได้นะประเภทเนื้อหมูแบบนี้
โอ้
เออประเภทอันพวกปลาหมอกปลาหมึกแบบนี้ก็พอได้อยู่
อีกอย่างหนึ่งปลาเขาเจ้าอยากขะลำปลานิล
อืม
เจ้าพิษ พิษหลายอย่างปลาดงพิษ
กระด้งแน่
อิหยังเพิ่น ลงกระเพาะ
โอ้สลักคักแน่ไม้เพิ่นก็ได้
โดย อย่ามันลืบตาไปโลดพัด
แบบนี้บ่ลึบบ่
จังว่าแล้วจังมาให้ออกแบบซอยผูกขาเบิ่งดู
คือสิบ่ลืบ <laughs> แบบนี้ คิดว่าคือสิบ่ลืบ
เฮ็ดแนวนี้สิเป็นจั่งใด
แบบนี้บ่ลึบบ่
จังว่านั่นแหล้วออกแบบเฮ็ดเบิ่งดู
แหงลือไป
ลืบก็ ทาใหม่ คือสิง่ายอยู่มันเป็นร่องแล้วเนาะ
มันบ่ลึบง่ายดอก
ไม่ไปแบกเอามาแต่หลุมบุ
แต่เขียนเอายังบ่ลืบง่ายนะไปแกะแน่นี่แห่งก็แล้วเลยแล้ว มันก็ตายกูจูดแล้วแหล้วนั่น
มันอยู่เลยบ่ อืม
มันบ่ลืบแล้วของแกะเป็นตัวหนังสือเลย
อัน ตัวอันตัวคอ ตัวคอไข่นะเป็นของเสีย แต่สระอาจ่อยเป็นของผู้ค้า อันนั้นคือสิสระอาตุ้ยอยู่อันนี้สระอาจอย
สระอาก็ต่างกันบ่
เออ สระอาจอยสระอาอ้วน
เวลาหิวข้าว
สระอาตัวนั้นสงสัยมันสระอาสมบูรณ์ สระอา สระอาตัวนี้สงสัยสระอา มัน
เจ้าคือบ่เอาแบบเดียวกันซะ บ่
เฮ็ดบ่ได้
ขนาดมันน่ะ
เฮ็ดบ่ได้
เป็นยังสิเฮ็ดบ่ได้ของเฮ็ด
แนวตอกบ่คือกัน
นี่เด้แบบมันมีเจ้าก็เอาแบบมันเดียวกัน
นี่จะเบิ่งแนวตอกผู้ขานี่มันบ่เข้า ผู้ขาบ่อยากอันใดได้บ่นี่ บ่อยากแป้นตอกคือตัวนั้น ตอกตัวนี้เด้ให้หัวมันปลายมันแหลมเด้ พอตัวนี้มันเป็น
มันบอกเกี่ยวกันมันเกี่ยวตัวขีดแบบพุ่น
มาเฮ็ดให้ข่อยนะป้าเมามาข่อยสิจับกล้องให้เจ้า
อืม
มาเร็วๆ
อืมนี่ให้ให้เท่าเต้ยนี่ขีดล่างให้นี่มันบ่ได้เกี่ยวกับตัวงัด
เออเจ้ามาเฮ็ดซอยเอามามาเบิ่งให้ข่อยก่อน
อืมแนะนำสำนีก็พ่อแล้วบ่แม่นเวียกเนาะ
ว่าแล้วบ่เป็นเวียกโอ้ยเวียกแน่
บ่แม่นเวียกคอยบ่แม่นเวียกคอย
อืมขึ้นป้าเมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้าน ว่าแล้วบ่แม่นเวียกว่าสแนะนำมาแต่ท้ายจนจนสุดพอบ่แม่นเวียกนี่
<laughs>
บ้า
เจ้าขีดล่องมันให้ตรงกันมันก็บ่ได้เกี่ยวกับตัวงัดใหม่ดิ
มึงเห็นได้กูเบิ่งให้ตัวตัวหนึ่งให้สิ น้อยๆหนึ่ง
อืม
กูสิลองเบิ่ง
บ่ สักสักสักอันแบบมันนี่ต้องคนเดียวเป็นคนเฮ็ด แต่ว่างัดน่ะไผงัดก็ได้
ต้องให้ประงัดตำลังแม่นบ่
แมน
เออ
เออเอาเบิ่งเฮ้ย
นี่แบบมันนี่ต้องต้องเท่าเต้ยเป็นคนเฮ็ด
จะว่าคือบ่จักว่ะ
นี่เจ้า
ที่โอจะเคอยู่คันแบบ
บ่ฮัก
เฮ็ดแบบไว้โลด
ฮักกูเอาบ่บ่จะคักว่าได้ดอกเฮ้ย ถ้าแม่นคักได้ต้องปลาเมาสลัก
อืม
ว่ามันจังสิมาน ได้ไปขายมื้อนี้ก็ได้มานอยู่ได้ไปโลหนึ่ง ก็มานอยู่ได้มื้อนี้ บัดเออมาโลหนึ่งกันปลาเมาแก้ส
มันโลเดียว
ลอกสลักให้ในบางที่อาจสิซองไปจัก
จะต้องเอาจะต้องเอาซอดำนะมาขีดก่อน ซอดำนะขีดแล้วเจ้าจึง จึงแกะจึงซักล่องมันบัดนี้ซักล่องแล้วแล้วแกะอย่างเดียวบัดนี้จานขีดแกะก็ได้ไผแกะก็ได้
จากกัน
อืม
แกเนาะ
เออมันกระทอกันเบิดเลยของคนหนึ่ง
สิไว้กว่ากันอีก
เฮ้ยมัน มันบ่เข้านี่
ของคนเห็ดแบบผู้เดียวมันก็เป๊ะแล้วแหละ
มันบ่เข้า มันคือเก่านะเลย
อันใด
อันนี้นี่
โว้ย
มันบ่เข้ายังวะ
คือซับปะลังเทนี่
ไอ้ยังมันบ่เข้า
เพิ่งแน่พี่น้องเพิ่นแกะ ซุยซุย ตัวคอน่ะคืออยู่เนาะ
ตัวคอยังประมา
ตัวคอคอยังสะ
บ้านเฮาก็ห้องคอยัง
คอไข่
บางที่เขาบ่ห้องคอไข่เด้
คอยังสะ
ก็ห้องคอขัน
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
มันกระแปได้หลายแนวเลยเนาะ
เอ้า คันเขาเจ้าห้องคอขัน คันเจ้าห้องคอขันนี่
ขอไข่
บ่แม่น
ขอขาย
ข่อยสิบ่ห้องคอไข่หึ
คอยสิจบคลิปแล้วได้จาน
มันสิจบคลิปแล้ว
เอาจบไหนเจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกตื่นที่สอง มาตอนนี้ก็มาเห็ดป้ายปลานิ่นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนผู้ขาเองนี่แหละ
ปลาไอ้ขายปลา
มาจันขีดป้ายขายปลา ผู้ไปมาหาสู่ทางได้ก็เห็นป้ายตัวนี้ก็คือแม่นเพื่อนผู้ขาแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องจันขีดใกล้เฮือนจุด ใกล้เฮือนเจ้ตู้เย็น
แมน
ตู้เย็น
โดยผู้ขาก็เว้ากันบ่อยากได้ไปได้ตื่นแต่ตีหน่วย
อือ
ตีสาม
สามคือเก่า
ตีสามคือเก่าไปขายปลา
ตีสามเออมื้อนั้นแห่งก็ตีตีสองมื้อนะ <laughs> อันนี้ตีสามยังบ่ลงโตอยู่พ่อแม่พี่น้องอยากไปเบิ่งเลาะตลาดหลายๆบ่อน จังสิได้คิดว่าคันตัวใดมันเฮ็ดบ่ได้ก็จังสิได้คอยหยุดหยุดหยุดถอนถอนถอนออกนะก็สิไปแต่ตัวมันได้ แล้วจังสิอยู่ในเฮือน มาตรงนี้ก็คือสิสมมาปาควรหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็หลายสมงหลายอันนาทีเนาะก็ มีคำกล่าวว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้
สบายดี
องผู้มาเบิ่งมาแย่งก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
สบายดีพอกันคลิปหน้า
สบายดีสุขทุกคน